สวัสดีค่ะ มื้อนี้ <coughs> มื้อนี้เราได้ทำความสะอาดหน้าบ้านนะคะ โดยการที่เรานะถากหญ้าค่ะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งนะคะ บัดนี้เราก็หว่าน หว่านดอกดาวเรืองค่ะ หม้องนี้เด้อค่ะ สังเกตว่าทางนี้หญ้ารก นี่ค่ะ ต้นที่เราได้หว่านไว้ ดอกดาวเรือง ยังต้นน้อยน้อยเด้อค่ะ คือพวกนี้ที่เราหว่านไว้ก่อนหน้านี้นะคะ นึกว่ามันสิไปนำน้ำแล้วแต่มันก็บ่ไป หญ้ารกแรงค่ะ ทาง ทางนี้ก็แม่นค่ะ ทาง ถากออก บ่งั้นหญ้ามันสิคลุม อันนี้ก็คือหว่านแล้วแล้วนะคะ นี่ดอก ดอกเหลืองเหลืองนี่ก็คือหว่านแล้วค่ะ หน้าบ้านนะคะ นี่ค่ะหญ้า ถางหญ้าออกหม้องนี้ก็แม่นค่ะ ค่ะ ทางมันเปียกนะคะ สิสังเกตว่าหว่านดอกดาวเรืองแล้วนะคะหม้องนี้ค่ะ เราหว่านหม้องนี้แล้วแล้วนะคะ แต่ว่าหม้องนี้เราจงเป็นทางย่างไปค่ะ ถ้าถามว่าเมื่อยบ่ถากหญ้ามื้อนี้ ก็ยุง ก็เมื่อยอยู่เด้อค่ะ เทิง เทิงเมื่อยเทิงร้อนค่ะ แต่ก็พักเดี๋ยวก็เซาค่ะ ค่ะ ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้เด้อค่ะ เดี๋ยวถ้าต้นดาว ดอกดาวเรืองมันใหญ่แล้วสิถ่ายให้เบิ่งเด้อค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ